สวัสดีครับ พบกับ Water Green Channel ในคลิปสอนตัดต่อวิดีโอโดยใช้โปรแกรม wondershare filmora นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการทำ speed ramping แบบง่ายๆ มาดูวิดีโอที่จะนำมาเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ วิดีโอก็เป็นวิดีโอแบบนี้นะครับ เป็นการทำ slow มาบ้างนิดนึงนะครับ ฉะนั้นการใช้ speed ramping ก็อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบแต่ก็พอได้นะครับ ผมลองทำดูแล้ว มาดูวิธีการทำ speed ramping กันเลยนะครับ คลิกเลือกวิดีโอนะ แล้วมาเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับผม คลิกเลือกตรงนี้ แล้วไปที่ speed ramping ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วครับ อธิบายส่วนนี้ก่อนนะครับ อันแรกเนี่ย none คือเวลาเราเลือก speed ramping ตัวไหนไปแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการยกเลิกเรามาคลิกตรงนี้นะครับ อันที่สอง customize ก็คือการเลือกเพื่อปรับ speed ramping เองนั่นเองนะครับผม ส่วนที่เหลือนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คือ speed ramping ที่เขาปรับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ในการทำ speed ramping เนี่ย เราจะเลือกตรงไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ว่าเราจะเลือกตรงไหนเนี่ย เราก็สามารถมาปรับเปลี่ยนใหม่ได้นะครับผม เครื่องหมายลบและเครื่องหมายบวกตรงนี้เนี่ย ก็คือการขยายไทม์ไลน์นั่นเองนะครับผม เราสามารถเลื่อนแบบนี้ แล้วก็มาเลื่อนดูตรงนี้ได้นะครับ ส่วนในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ที่เห็นเป็นช่องตรงนี้ แล้วก็มีเส้นประตรงนี้ ก็คือบอกระดับการ speed นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมี หนึ่งเอ็กซ์ หนึ่งเอ็กซ์ นี่คือวิดีโอเล่นปกตินะครับ ห้าเอ็กซ์ นี่คือ speed เพิ่มขึ้น ห้า เท่านะครับ สิบเอ็กซ์ นี่คือ speed เพิ่มขึ้น สิบ เท่า ศูนย์จุดห้าเอ็กซ์ คือ slow slow ลงมานะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยก็คือ slow ช้าสุดนะครับผม โอเคสำหรับภาพรวมเบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้เรามาทำ speed ramping กันเลยนะครับอ่าผมคลิกเลือกตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ fade in นะครับอ่ามาอธิบายตามกราฟเลยนะครับ ตามกราฟเนี่ยจากจุดแรกถึงจุดที่สองเนี่ยนะครับจุดปรับเนี่ยจุดแรกถึงจุดที่สองเนี่ยจะเป็นการ speed ห้าเอ็กซ์ นะครับก็คือ speed ห้า เท่านั่นเอง แล้วจากนั้นจะค่อยๆลด speed ลงนะครับเป็นการค่อยๆลดลงนะครับ ถ้าระยะห่างแบบนี้เป็นการค่อยๆลด speed ลงนะครับ มาถึงจุดปรับจุดที่สามเนี่ยจากจุดปรับจุดที่สามถึงจุดที่สี่เนี่ยจะเป็นการเล่นวิดีโอปกตินะครับ ก็คือวิดีโอจะเล่นตามปกติที่เราถ่ายมานะครับ เล่นให้ดูเลยดีกว่านะครับอ่าเห็นไหมครับ จะ speed ช่วงเข้าแล้วก็ค่อยๆลดลงช่วงกลาง โอเคนะครับ ทีนี้ผมต้องการปรับใหม่นะครับ ก็คือต้องการปรับช่วงแรกเนี่ยให้เล่นปกติ และช่วงที่ยกสเก็ตบอร์ดเนี่ยจะทำ slow นะครับ จากนั้นก็จะ speed ช่วงท้ายจนถึงตอนจบนะครับผม วิธีปรับนะครับก็นำเมาส์มาวาง แล้วก็คลิกซ้ายค้างแล้วดึงลงแบบนี้นะครับ ดึงลงมาเลย ส่วนการจับ playhead การดึง playhead เนี่ยจะดึงที่ timeline ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาดึงตรงนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยคลิกซ้ายดึงตรงที่ speed ramping ตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองที่เลื่อนดูเลยนะครับ ช่วงนี้ผมจะ slow นะครับ ช่วงที่ยกขึ้นเนี่ยอ่าช่วงนี้จะ slow นะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยผมก็จะเพิ่มจุดปรับมาอีกจุดหนึ่งนะครับ มาคลิกเพิ่มตรงนี้นะครับผมอ่านำ playhead มาวางแล้วก็คลิกเพิ่มได้เลย จากนั้นจะทำ slow นะครับ slow ช้าหรือเร็วแค่ไหนเนี่ยดูตรงนี้นะครับผมเนี่ยตรงเส้น slope เนี่ยถ้ายิ่ง slope แทบจะเป็นเส้นตรงแบบนี้คือการเข้าแบบไวๆนะครับ แต่ถ้าโยกมาไกลประมาณนี้คือการค่อยๆเข้าแบบช้าๆนะครับ ก็คือค่อยๆ slow นั่นเอง แต่ว่าถ้าเลื่อนมาไว้ประมาณนี้ก็คือเข้า slow แบบฉับพลันนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมปรับให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่คือการเข้า slow แบบไวๆนะ ผมเล่นให้ดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับอ่าจะเห็นว่าเข้า slow ปั๊บเลยนะครับ แต่ถ้าโยกจุดปรับตัวนี้มาไว้ห่างๆเนี่ยจะเป็นการเข้า slow แบบช้าๆนะครับ ตรงที่เขาจะยกอยู่ตรงไหนอ่าตรงที่เขาจะยกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เราก็ต้องเลื่อนจุดปรับตรงนี้มาประมาณนี้ เพราะว่าต้องการ slow ช่วงที่เขายกอ่าเราก็เลื่อนมาตรงนี้อ่าเนี่ยช่วงนี้เราต้องการ slow เราก็ต้องเลื่อนตรงนี้ออกมานะครับ เลื่อนจุดแรกออกมาประมาณนี้โอเคมาดูกันเลยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ค่อยๆเข้า slow ปุ๊บมาถึงตรงนี้ slow แล้ว อึ๊บ อ่า โอเค มาดูตัวอย่างการปรับ speed ramping ในคลิปนี้กันต่อเลยนะครับ จุดปรับแรกถึงจุดปรับที่สองเนี่ยจะให้วิดีโอเล่นปกติ จุดปรับที่สองถึงสามเนี่ยช่วงเข้า slow จุดปรับที่สามถึงจุดปรับที่สี่นี่ก็คือช่วง slow นะครับ ช่วงลงอ่าช่วงลงช่วงนี้นะครับ เลื่อน playhead มาวาง แล้วก็เลื่อนจุดปรับมาไว้ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายค้างนะครับอ่าเราเลื่อนแบบนี้เลยก็ได้นะครับผมชัดเจนดีอ่าถึงตรงนี้ จากนั้นต้องการ speed ช่วงท้ายนะครับ อันนี้ต้องเพิ่มจุดปรับขึ้นอีกนะครับนำ playhead มาวางแบบนี้ แล้วก็คลิกเพิ่มจุดปรับ แล้ว speed ไปสัก ห้าเอ็กซ์ นะครับผม จนจบคลิปเลยนะครับ ก็มาปรับจุดปรับอันสุดท้ายอ่าจะให้เข้าแบบช้าแบบเร็วแค่ไหนเนี่ย ก็เลื่อนออกแบบนี้นะครับ ถ้าแบบเข้าแบบเร็วๆ ก็ประมาณนี้นะครับทำ speed ramping เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตัวเลือกอื่นๆ คงไม่ต้องทำให้ดูนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็มาปรับเอาเองได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเลือก Customize เลือก Montage หรือ Hero เนี่ย เราก็สามารถมาปรับเปลี่ยนใหม่ได้หมดนะครับผม ก่อนจะจบเดี๋ยวผมแถมเทคนิคให้นิดนึงนะครับ บางครั้งเวลาการทำ speed ทำ slow เนี่ย จะมีการหยุดวิดีโอไว้ชั่วขณะก่อนนะครับผมเอ่อซึ่งวิธีทำก็ไม่ยากนะ เลื่อนมาตรงที่กำลังจะยกขึ้นตรงนี้ สมมุติเราต้องการให้วิดีโอช่วงนี้หยุดพักหนึ่งนะครับ เราสามารถมาคลิกตรงนี้แล้วก็ มาคลิกที่ freeze frame นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมาปรับเวลาในการ freeze ตรงนี้เลยนะครับ วิดีโอก็จะค้างไว้พักหนึ่งนะ แล้วก็เล่นต่อ อ่ะโอเคนะครับ ปรับไว้ประมาณนี้ เนี่ยนะครับ สัญลักษณ์ freeze frame ก็จะขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับ แถมให้นะ แถมให้นิดนึง ตอนแรกว่าจะทำคลิปต่างหาก แต่ว่าคลิปนี้มันสั้นนะครับ ก็เลยแถมนิดนึงดีกว่า อ่า เสร็จแล้วคลิกโอเคนะครับ อ่าโอเค ทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะครับ ผมจะไม่ซูมส่วนไหนขึ้นมาแล้วกัน ผมจะให้ดูทั้งสามส่วนพร้อมๆกันนะครับผม อ่าช่วง freeze frame ดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรนะครับ พอเข้าใจวิธีการทำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำการตัดต่อวิดีโอในโปรแกรม Filmora การทำ speed ramping เพียงเท่านี้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม